สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ kpop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองนะครับเราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งเพลงนะครับที่เป็นเพลงพิเศษมากๆเลยจาก (G)I-DLE ในวันนี้นะครับก็ได้มีการปล่อยออกมาแล้วในเวลาสี่ทุ่มของประเทศไทย หรือว่าเที่ยงคืนของเกาหลี กับเพลงในอัลบั้มใหม่ I Never Die อัลบั้มเต็มชุดแรกของ (G)I-DLE นะครับที่มีชื่อเพลงว่า My Bag นั่นเอง ซึ่งเมื่อคืนวานที่ผ่านมานะครับ (G)I-DLE ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างเพลงแต่ละเพลงในอัลบั้มออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ นั่นก็คือคลิปวิดีโอแบบ Audio Snippet นั่นเอง แต่ละเพลงในอัลบั้มนั้นเนี่ยก็เพราะมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากรับชมรับฟังว่าเรานั้นได้มีการเล่าถึงเพลงใดๆยังไงไว้บ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยที่คลิปนี้นะช่อง OMK KPOP ของเรานะครับ เราได้มีการทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับการ spoil เพลงต่างๆในอัลบั้ม I Never Die ของ (G)I-DLE นะครับ ยังไงก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้เลย แต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงพิเศษนะครับที่ใน Audio Snippet ของ (G)I-DLE นั้นเนี่ยไม่ได้มีการ spoil ออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับชม แล้วก็ได้รับฟังกันแม้แต่สักท่อนเดียวเลยนะครับ และก็ได้บอกกับแฟนๆเอาไว้ว่าเพลงนี้นั้นจะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังพร้อมกันในวันนี้ตอนเวลาเที่ยงคืนหรือว่าสี่ทุ่มของประเทศไทยนั่นเอง แฟนๆก็ลุ้นกันมากๆเลยนะครับว่าเพลง My Bag นั้นเนี่ยจะเป็นเพลงที่แปลกหูแปลกตาขนาดไหน ทำไม (G)I-DLE ถึงเก็บเพลงนี้ไว้เป็นเพลงพิเศษที่ให้แฟนๆนั้นได้รับชมรับฟังเพลงเดียวในอัลบั้มนะครับ และวันนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้ว เพราะว่าเพลงกระเป๋าของฉันหรือว่า My Bag เนี่ยเป็น Track Video นะครับที่มี เอ็ม วี สั้นๆ ความยาวของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยหนึ่งนาที หก วินาทีนะครับ เปิดเผยให้เห็นฉากสุดอลังการแล้วก็เฟี้ยวมากๆเลย ในตัววิดีโอนี้ออกแนวเป็นฮิปฮอปนะครับที่มีความ street มากๆ พร้อมกับความหรูหราด้วยรถซุปเปอร์คาร์หลายคันเลยนะครับสาวๆ (G)I-DLE นั้นมาเต้นอยู่กลางถนนพร้อมกับชุดสีชมพูสุดเปรี้ยวสุดเท่ ออกแนวฮิปฮอป street ที่ดูแมนดู cool มากๆเรียกได้ว่าหล่อกันมากๆ เท่กันมากๆเลยทั้ง ห้า คนเลยนะครับ โดยในเพลง My Bag เพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงออกแนวฮิปฮอปสไตล์โซยอนเลย และสาวๆทั้ง ห้า คนนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับตัวเพลงเองเนี่ยไม่ได้เปิดเผยท่อนร้องอะไรมากมายเท่าไหร่ น่าจะเป็นท่อนฮุกเท่านั้นนะครับที่ได้มีการร้องมาในตัววิดีโอตัวนี้ แต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าติดตามมากๆ แล้วก็มีจังหวะดนตรีที่มันแล้วก็เท่มากๆเลยบวกกับตัว เอ็ม วี หรือว่าตัววิดีโอนั้นนะครับก็ส่งกันมากๆสาวๆแต่ละคนนั้นเนี่ยทั้งเท่แล้วก็ทั้งสวยในเวลาเดียวกัน แถมท่าเต้นเนี่ยก็เป็นท่าเต้นสุดกวนที่เหมาะกับ เอ็ม วี มากๆ และสมาชิกแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆเหล่าเนเวอร์แลนด์ไปกันมากมายเลยทีเดียว คนแรกเลยนะครับที่ถูกชื่นชมกันมากๆ นั่นก็คือชูวานะครับที่แฟนๆนั้นเนี่ยพูดถึงกันมากๆเลยในตัววิดีโอตัวนี้ ซึ่งวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเห็นท่าเต้นที่ชูวาเนี่ยเธอตั้งใจ มากๆ หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแซวนะครับว่า Shuhua คือ main dance คนใหม่ของวง เธอรับหน้าที่คายตะขาบมาจากซูจินได้อย่างดีเลย รวมไปถึงก็ยังมีแฟนคลับนะครับที่พูดถึงไอดอลทั้ง ห้า คนด้วย โดยได้มีการบอกเอาไว้ว่า พวกเธอทั้ง ห้า คนนั้นดูเท่มากๆ ถึงแม้ว่าจะใส่ชุดสีหวานสีชมพู แต่พวกเธอนั้นก็ทำมันออกมาได้เท่สุดๆ จนฉันคิดว่าพวกเธอนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หล่อและก็เท่มากๆ และก็ยังมีชาวเนเวอร์แลนด์นะครับที่พูดถึงเพลงนี้เอาไว้อีกด้วย และได้มีการบอกเอาไว้ว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่มีสไตล์ที่ชัดเจนมากๆ เป็นฮิปฮอปที่ฟังได้ง่ายๆ ฟังและติดหูได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก ฉันเริ่มจะกังวลแล้วว่า MY BAG นั้นจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ TOMBOY หรือเปล่า นอกจากแฟนๆที่ออกมาชื่นชมสาวๆทั้ง ห้า คนนะครับ ก็ยังคงมีแฟนคลับหรือว่าเหล่าเนเวอร์แลนด์นั้นออกมาพูดถึงเรื่องราวของจำนวนสมาชิกอยู่ และได้มีการบอกเอาไว้ว่า หลังจากที่ฉันดูไอดอลทั้ง ห้า คนเต้นแล้วฉันคิดถึงซูจินมากๆเลย มันจะดีและสมบูรณ์มากๆ ถ้าไอดอลนั้นมี หก คนเต้นพร้อมกันอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่ามันคงจะดีมากเลย ถ้าตรงกลางนั้นเป็นซูจิน main dance ของวงที่เต้นนำเพื่อนๆกันอยู่ตรงนั้น ฉันคิดถึงซูจินมากๆ แต่ฉันก็อยากให้ทุกคนนั้นสนับสนุนไอดอลทั้ง ห้า คนต่อไป พวกเธอตั้งใจทำอัลบั้มนี้และเต้นในเพลงนี้กันมากๆ ฉันสังเกตได้เลยทุกคนพยายามและเก่งขึ้นมากๆ มาเป็นกำลังใจให้ไอดอลทั้ง ห้า คนกันนะ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนๆที่ได้มีการออกมาพูดถึงตัวคลิปวิดีโอ MY BAG Track Video ตัวนี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับตอนที่เรากำลังอัดวิดีโอตัวนี้อยู่ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ยอดวิวของคลิปวิดีโอ MY BAG Track Video ตัวนี้ก็มียอดวิวสูงถึง หกหมื่น กว่าวิว แล้วก็มีคนกดไลค์มากถึง สองจุดแปด หมื่นไลค์เลยนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยยอดวิวเราเชื่อว่าก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอน แถมเพลงนี้นะครับก็ยังเป็นเพลงที่ติดหูแล้วก็หลอนหูมากๆ และก็ยังเป็นเพลงที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับ จนขนาดแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดกันเลยว่าน่าเป็นห่วงมากๆสำหรับ TOMBOY นะครับว่าจะมีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างเพลง MY BAG นะครับอีกหนึ่งเพลงในอัลบั้ม I Never Die ที่ดีมากๆ และนี่นะครับถึงแม้ว่าเพลง MY BAG จะเป็นเพลง B-side ในอัลบั้มเนี่ยยังดีแล้วก็ปังขนาดนี้ ตัวคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ยังลงทุนกันขนาดนี้จนขนรถซุปเปอร์คาร์เนี่ย หกเจ็ด คันเนี่ยเข้ามาร่วมถ่ายทำในวิดีโอตัวนี้แล้วก็เต้นกันยับยับกลางถนนแบบนี้นะครับทุกคนนั้นสามารถคาดหวังได้เลยว่าเพลง title อย่างเพลง TOMBOY นั้นเนี่ยจะต้องปังแล้วก็อลังการกว่านี้อย่างมากแน่นอนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ (G)I-DLE นะครับก็มารอลุ้นกันเลยว่าเพลง title อย่างเพลง TOMBOY นั้นเนี่ยจะปังขนาดไหนนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูตัว track video เพลง MY BAG ตัวนี้ในตอนนี้ก็สามารถเข้าไปรับชมได้แล้วนะครับที่ช่อง Official YouTube ของ G-IDLE กันเลยสำหรับคลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไง ใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอ MY BAG ใครที่ได้ฟังเพลง MY BAG กันแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับว่าชอบตัว track video ตัวนี้ไหมดูแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างเป๊ะปังอลังการขนาดไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับการ comeback ครั้งนี้ของ (G)I-DLE ไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็กดติดตาม Subscribe OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามไว้แล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนั้นเนี่ยจะได้รีบเข้ามาฟังกัน แล้วก็มาเมาท์มอยกันแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคืนนี้ฝันดีนะครับ สวัสดีครับ